รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ รู้รอบตัว ให้รู้เรื่องราว ให้รู้ทันข่าว บอกเก้าเล่าสิบ เรื่องบันเทิง เรื่องการเรื่องงาน หรือเรื่องชาวบ้าน บอกเก้าเล่าสิบ บอก เล่าสิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า โดฟแฮร์เทอราพี
สวัสดีครับพบกับรายการบอกเก้าเล่าศุกร์แบบนี้นะครับอยู่กับผมคนเดียวครับกายครับมาวันนี้ใครอยากพูดคุยกับเราเช่นเคยครับ เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์ สี่ หนึ่ง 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 หก เก้า เก้า นะครับหรือว่าทาง Facebook ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บอกเก้าเล่าสิบนะครับคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมวันนี้ผมไม่ใส่สูทนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้รัฐบาลครับเขารณรงค์ให้ช่วยกันประหยัดไฟนะครับในช่วงที่พม่านั้นหยุดส่งก๊าซแบบนี้นะครับก็สามปอครับมีการปิดไฟดวงเฉอที่ไม่จำเป็นนะครับแล้วก็การปลดปลั๊กที่ไม่ใช้รวมทั้งปรับแอร์นะครับมาอยู่ที่อุณหภูมิ ยี่สิบหก องศานะครับยังไงก็ฝากนะครับแล้วก็อย่างที่ทราบกันดีวันนี้ก็ร้อนที่สุดนะฮะหลายจังหวัดก็เรียกว่าร้อนพอๆกันนะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศานะครับส่วนที่คาดว่าน่าร้อนที่สุดนะน่าอยู่ที่กาญจนบุรีครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง องศานะครับแล้วก็มีข่าวมาแจ้งกันด้วยครับทางการไฟฟ้านครหลวงหรือว่ากฟน.นะครับเขาจะมีการทำงานเกี่ยวกับสายป้อนไฟฟ้าแรงสูงครับจึงจำเป็นที่จะต้องงดจ่ายกระแสไฟฟ้าเป็นการชั่วคราวนะครับในเขตกรุงเทพนี่เองตามพื้นที่ที่เดี๋ยวจะขึ้นให้ตามหน้าจอนี้นะครับใครที่อยู่ในเขตดังกล่าวนะครับก็เตรียมรับมือกับการที่ไม่มีไฟฟ้าใช้กันชั่วคราวนะครับย้ำอีกครั้งนะฮะวันนี้ถึงวันที่ เก้า เมษายนนี้นะครับ อ่ะอีกเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมเรียกว่าอยู่ในกระแสมากนะครับทุกช่องทุกรายการนะครับออกข่าวเรื่องนี้มากันหมดเป็นกระแสในโซเชียลมีเดียนะครับเป็นคลิปวิดีโอครับที่เรียกว่าน่าสงสารมากนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบนะฮะเขามีชื่อว่าสึนามิคลองแสนแสบครับเป็นการบันทึกภาพที่บริเวณท่าเรือชาญอิสระนะครับอิสระสองตรงถนนเพชรบุรีนี่เองครับคุณผู้ชมนะฮะจาก เรือโดยสารสองลำนะครับลักษณะคล้ายๆกับว่าแข่งกันมาเนี่ยนะครับเบียดกันมาจากนั้นอีกประมาณ สามสิบ วิครับเดี๋ยวจะได้เห็นกันนะครับเรือก็อีกลำหนึ่งนะขับมาแล้วก็ขับมาใกล้ครับมาเทียบท่านะครับทำให้ซัดคลื่นนะคลื่นยักษ์นะครับเขาใช้ชื่อว่าสึนามิเลยเนี่ยนะฮะแล้วก็ซัดจนผู้โดยสารห้าคนที่ยืนอยู่นะครับโอ้น่าสงสารมากนะฮะคนเสื้อสีน้ำเงินนะ ลุกขึ้นมารองเท้าหายไปเลยครับเรียกว่าข้าวของกระจัดกระจายเลยนะครับแต่ว่าโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บครับล่าสุดก็ได้สอบถามไปยังบริษัทนะครับครอบครัวขนส่งผู้จัดการครับเขาชี้แจงว่าในวันนั้นเนี่ยคลองแสนแสบนะระดับน้ำสูงครับแล้วก็เรือเนี่ยได้ขับชิดกับท่าเรือมากเกินไปนะครับแล้วก็ยืนยันด้วยว่าเรือสองลำที่มาตอนแรกเนี่ยไม่ได้มีการแข่งขันกันแต่อย่างใดนะครับแต่จากที่ดูในภาพก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับก็เรียกว่ายังไงก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้โดยสารเป็นอันดับแรกนะครับและล่าสุดครับก็มีข่าวว่ากรมเจ้าท่าเนี่ยได้มีการยึดใบขับขี่เรือของเอ่อคนขับขี่เรือคันนี้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับอ่ะยังไงก็ฝากกันไป มาที่เรื่องต่อไปครับมาต่อกันที่เรื่องของผู้ที่สนใจนะครับอยากรู้ทางรวยกับอาจารย์ธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัยแหมอาจารย์คนนี้นะครับมีนกูรูด้านการตลาดของประเทศไทยนะครับกับการเดินทางไปที่กวางโจวเทรดแฟร์ประเทศจีนครับรู้โอกาสการทำธุรกิจและแนวทางการต่อยอดธุรกิจนะครับพร้อมกับวิเคราะห์เคสการตลาดสามธุรกิจและจากลูกค้าย้ำกันอีกครั้งนะสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี หรือว่านักธุรกิจรุ่นใหม่นะครับรวมถึงคนที่สนใจเนี่ยอยากจะทำธุรกิจก็ไปงานนี้สามารถนำไปปรับใช้ได้จริงนะครับเรียกว่าขณะทำเนี่ยยังอยากจะไปเลยนะฮะเอาเป็นว่าใครสนใจอยากจะไปรู้ทางรวยกับอาจารย์ธัญวัฒน์ครับก็ที่กวางโจวเทรดแฟร์เนี่ยนะฮะสามารถติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องที่ค้างมาจากเมื่อวานนะครับเมื่อวานเราเชิญอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศนะครับมาออกรายการแล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทปนะครับที่อาจารย์ลักษณ์จะมาอยู่กับเราใครที่อยากจะรู้ว่าอาจารย์ลักษณ์เนี่ยรวยเพราะว่าพญานาคจริงหรือเปล่าและราศีไหนที่จะรุ่งหรือจะร่วงในช่วงสงกรานต์แบบนี้นะครับเรียกว่าช่วงหน้ากลับมาติดตามกันกับบอกเก้าเล่าสิบครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่สองสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส
ที่ผมเกริ่นไปเมื่อช่วงที่แล้วนะครับว่าใครที่อยากจะรู้ว่าอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศเนี่ยนะเขารวยเพราะว่าพญานาคจริงหรือไม่นะครับแล้วก็ดวงใครจะรุ่งหรือจะร่วงช่วงสงกรานต์นี้นะครับช่วงนี้อาจารย์ลักษณ์ครับจะมาฟันธงให้กับคุณผู้ชมนะครับไปตามเลยครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับนุ้ยสวัสดีครับมดดำครับ
ครับ
นี่อาจารย์
นี่คือของส่วนตัวของอาจารย์ลักษณ์ทั้งหมด
คือ เป็นของที่เราบูชาเพื่อความศรัทธา
อืม
คือแล้วก็ศาสนาพุทธ
เอาอย่างนี้คุณจะขายพระหรือเปล่าถามตรงๆเลย
ไม่ขายอันนี้
คุณจะหล่อพระขายพระพญานาคอีกหรือเปล่าเอาจริงๆถามตรงๆ
ไม่มีขอโทษทีนี่จะมาซื้อเนี่ยผมร้านผมก็ไม่ขาย
อืม
ผมไม่ขาย
นี่คืออะไรครับ
นี่คือวิรูปักโขนาคราชในตำราของพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทว่าเลยพญานาคมีสี่ตระกูลวิรูปักโขฉัพพยาปุตตะกันหาโคตมะเอราบท มีสี่ตระกูลและเป็นพญานาคผู้รักษาสมบัติในบาดาลพิภพเพราะชาติที่แล้วมีรวยมากไม่ค่อยทำบุญพญานาคนี่แปลว่าชาตินั้นรวยมากไม่ทำบุญ
ค่ะ
ชาตินี้จึงเกิดเป็นนาคเฝ้าสม
พญานาค ค่ะ
เพราะนั้นใครเกิดมาชาตินี้แล้วทำบุญปฏิบัติธรรมทำบุญแล้วนึกถึงพญานาคพญานาคจะอวยโชคให้นุ้ยมีโชค
พญานาคปุ๊บ อ๋อค่ะสาธุ
มดดำมีโชคท่านผู้ชมมีโชค
ค่ะ
แปลว่าสงกรานต์ปีนี้นอกจากไปทำบุญตักบาตรแล้ว
ค่ะ
นอกจากไปสรงน้ำพระแล้วอย่าลืมกรวดน้ำอุทิศบุญเวลาเรากรวดน้ำขอ
ค่ะ
อืม
อุทิศบุญให้บิดามารดาครูอาจารย์
ค่ะ
ครับ
พญานาคราชทุกตระกูลวิรูปวิรูปักโขนาคราชศรีสุ
อ๋อทุกตระกูลด้วย
เออ
โธนาคราชที่อุดรหนองคาย
อ่าอ่าอ่า
ปู่ศรีสุโธใช่ไหมอุทิศบุญให้เขาด้วย
เออ
ค่ะ
หนูอยากรวยไปก่อนแต่งไปปฏิบัติธรรมเจ็ดวันออกจากปฏิบัติธรรมขออุทิศบุญให้บิดามารดาครูอาจารย์และพญานาคราชโอ้โหจากนี้รวยเลย
ค่ะ อืม
เอาอย่างนี้คือทำไมอยู่ดีๆเนี่ย คือไปมีความเชื่อเรื่องพญานาคถึงขนาดแบบว่าคุณเปิดที่บ้านคุณที่เขาบอกเปิดมิวเซียมพญานาคได้เลย
เพราะว่านี่เพียงเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองอาจารย์
คืองี้นะเราจะเห็นว่าบันไดโบสถ์บันไดของพระธาตุดอยสุเทพบันไดวัดต่างๆเป็นพญานาค่พุทธองค์เสด็จไปโปรดพุทธมารดาเสด็จมาด้วยบันไดนาค
ใช ค่ะ อ๋อค่ะ
นาคเชื่อมฟ้าเชื่อมดิน นาคเชื่อมดินต่อบาดาลพิภพ
อืม
แต่พญานาคมีอาภัพอยู่ข้อหนึ่งคือไม่สามารถบวชปฏิบัติธรรมได้
ค่ะ
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดใครนึกถึงท่านคิดถึงท่านแล้วใฝ่
เวลาเราทำบุญเนาะ
เวลาทำบุญเห็นไหมมันก็ใฝ่ให้คนไปทำคุณงามความดี
ค่ะ อ๋
อืม
นาคคือตัวแทนของโลกีคือสมบัติคือทรัพย์แต่คนนั้นต้องทำบุญต้องปฏิบัติธรรม
อ ค่ะ อือฮึ ต้องเป็นคนดีคิดดีทำดี
อืม
แปลว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมชมรายการฟังแล้วอย่าไปเชื่อทั้งหมดสงกรานต์ปีนี้ไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมแล้วอุทิศบุญให้พญานาคราชผมเชื่อว่าผมเชื่อมั่นเลยอุบัติเหตุจะลดลง
ด้วยอ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม นี
จริง
่
จะแคล้วคลาดปลอดภัย
อันนี้ไม่ใช่ไปซื้อหรือร้านขายพระนะฮะอันนี้คือหล่อใหม่
ช่าง ช่างของชมรมนาคราชอู่ทอง
อืม
พี่ชาติ ควบคุมการปั้นพิมพ์แล้วผมก็ให้เทเป็นพญานาคสี่ตระกูล
แล้วขอบอกว่าไม่ใช่เป็นเหมือนกับใส่อะไรเลยเป็นมีทองคำ
ทองเหลือง
นี่ใส่ทองคำเป็นสิบสิบบาท
ด้วย ว้าว
นี่ใส่ทองคำไปประมาณสี่ห้าบาทบ้างแล้วเงินประมาณสองสามกิโล
ซึ่งซึ่งอาจารย์ลักษณ์บอกว่าเวลาทำตรงนี้ต้องใส่ทองคำลงไปด้วย
อ้าวถ้าเกิดเราปรารถนาจะให้นาคผู้ครอบครองสมบัติจะให้สมบัติแก่เราในการประกอบสัมมาอาชีวะแล้วเราหล่อท่านด้วยทองเหลืองไม่มีทองคำไม่มีเงินเลยแล้วใครได้เราไปหลอกพญานาคได้เหรอหลอกตัวเองเหรอ
ค่ะ
ณวันนี้ใครอยากจะเริ่มบูชาพญานาคเริ่มยังไงฮะ
ก็หนึ่ง ต้องมีความเชื่อว่าพญาพญานาคมี
มีจริง
อย่าไปมีข้อสงสัยอย่างเงี้ยเหรอ
สิ่งไหนเชื่อ อย่าไปมีสงข้อสงสัย ถ้าจะสงสัยก็ศึกษาในพระไตรปิฎกมี
ค่ะ
ไปถามพระพญานาคมีจริงไหม
เออ
อืม
เออ
ถ้าพระรูปไหนพญานาคไม่มีจริงแสดงว่าพระรูปนั้นไม่ศึกษาคัมภีร์พระไตรปิฎกอย่างถ่องแท้
ว้าว
อากมุจลินนคราชก็เคยมาช่วยพระองค์ในขณะที่
โอ้
ค่ะ
ปฏิบัติจะมีอยู่จริงมุจลินนคราช
อ่าฮะ ค่ะ
ฮะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ยังมีปางนาคปกเลย
เพราะเพราะฉะนั้นการบูชานาคเนี่ยหนึ่งต้องเริ่มต้นจาก
ค่ะ
ศาสนา
ค่ะพี่มดจับทุกอย่างเลยนะ
พี่โก้อีกแล้วฮะ อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือทองเลยล่ะ
อันนี้คือเวลาผมอ่านองค์การบวงสรวงเนี่ยอันนี้เป็นสายสังวาน
ค่ะ
แล้วเนี่ยครับ
อ่ะ ทำไมอันอ่าอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เวลาเราไหว้ครูเนี่ยเขาเรียก เป็นเครื่องของครูที่มอบให้อันนี้ครูประเดชพระประสงค์นี่เป็นนาค เห็น
ค่ะ
อ๋อเขาทำเป็นนาคอีก
ไหม เป็นนาคนี่เป็นคันสอนที่ครูพระเดชพระพระประสงค์มอบเป็นเครื่องเป็นเครื่องโลงเป็นของขลังเป็นเหมือนกับเป็นของแสดงฤทธิ์ของเทวเทพ
อ๋อ
เป็นเหมือนเป็นสอนของพระนารายณ์ไงเราจะ
อืม
อ๋อค่ะ
ได้มีฤทธิ์แล้วบูชา
ค่ะ
อืม
เขาเรียกเครื่องโลงนะ
แล้วนี่แหละครับ
พระสัง
อันนี้เป็นที่วาง สังเวียนซ้ายนะ
ครับ
แล้วก็เป็นพญานาคสี่ตระกูลเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
วาย ค่ะ
ทั้งที่เสียเนี่ยเป็นพญานาคสี่ตระกูลคุณว่าดำดูสิ
อ๋อ
นี่พระพุทธชินราชใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
แล้วนี่ซุ้มเรือนแก้วเนี่ยเป็นอะไร
ค่ะ
นาคเนี่ยนาคเอาให้ดูชัดๆเลยนะเนี่ยซุ้มของเนี่ยผมหล่อเป็นเงินบริสุทธิ์ทั้งอันเนี่ยเป็นซุ้มเป็นซุ้มของพระพุทธราชแม่พุทธราชมานะเนี่ยเป็นพญานาคใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยซุ้มเรือนแก้วเป็นพญานาคแปลว่านาคเป็นเจ้าของสวรรค์เนี่ยนาคเห็นไหมเนี่ยนาค
ค่ะ
เป็นพญานาคราช
เดี๋ยวดวงรุ่งดวงใครจะไม่รอดดวงใครจะต้อง
ในช่วงสงกรานต์นี้นะ
เสริมดวงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับบอกเก้าเล่าสิบครับ
โอเคค่ะ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
ช่วงหยิบมาฝากสนับสนุนโดย ยาสีฟันซอลส์
เอาละครับท่านผู้ชมครับปีนี้บางคนบอกว่าดวงคนไทยจริงๆเนี่ยแบบเราไปตื่นเต้นกับปีชงกันแล้วตั้งแต่ตรุษจีน
ค่ะ
ครับ
คราวนี้คนไทยจริงๆเนี่ยนะฮะไทยลาวพม่าเขมรเอออาเซียนเราซะส่วนใหญ่เนี่ยดวงจะเปลี่ยนวันที่สิบสี่หลังตีหนึ่งห้าสิบกว่าๆนี้ใช่ไหมฮะ
อืม
โอ้นี่จำแม่นนะวันที่สิบสี่เมษายนปีนี้เป็นวันมหาสงกรานต์
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เมื่อปีใหม่เปลี่ยนฤดูกาลเปลี่ยน
ครับ
ดวงเราเปลี่ยนละ
ดวงก็ต้องเปลี่ยน
เป็นยังไงบ้างดวงใครจะรุ่งดวงใครจะร่วง
อืม
สี่ราศีดวงรุ่งราศีมังกร
ครับ
ราศีกุม
ฮะ
ราศีกรกฎ
ฮะ
และ
ลุ้นลุ้น
และ
และ
ลุ้น
ราศีพฤษภ
ว้า
ว้าไม่มีเขาเลยอ่ะ
ราศีสิงห์เนี่ย ดวงเนี่ยดีแต่บริวารจะเป็นพิษ
โอ้สาธุ โอ
โอ้
ใช่
แต่ถ้า
้
ใช่
ไม่ต้องกลัวเพราะนั้น
โอ้ใช่เลยเหรอพี่มด
เพราะนั้นเพราะนั้นราศีมังกรราศีกุม ราศีมีนใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ราศีกรกฎและราศีพฤษภสี่ราศีเนี่ยห้าราศีเนี่ยดวงรุ่ง
ฮะ
ถ้าขยันทุ่มเทตั้งใจใส่ใจรวยอันเนี้ยฟันธง
อ๋อ นี
นั่นไงโอ้โหคราวนี้ดวงที่
่ และ
ลุ่งลิ่งบ้างล่ะฮะ
ดวงที่ต้องเออต้องระวังนิดนึง
ราศีตุล
ฮะ
มันป่วยราศีเมษ แต่มันจะมีเคราะห์มีภัยสำหรับตุลสำหรับเมษเนี่ยไปแค่เดือนพฤษภาวันที่ยี่สิบเก้า
อ๋อ
ครับ
หลังยี่สิบเก้าพฤษภาคมราศีตุลราศีเมษรุ่งอันนี้
เท่านั้น
นั่นไงเอ
ฟันธง
นี
อ่ใช่
ทีนี้ราศีที่ไม่ได้พูดถึงเนี่ย
ครับ
ค่ะ
แล้วรวมถึงราศีของคุณวดำราศี
มีเหมือนกัน
ครับครับ
สิงห์เนี่ย
ค่ะ
ดวงชะตาเนี่ยแค่บริวารเป็นพิษ
ฮะ
คุณนุ้ยเนี่ยราศีมีนเนี่ยสามารถมีครอบครัวแล้วได้สามีนะพาสู่ไปสู่ความรวยอันนี้ฟัน
ค่ะ
นั่นไง
ธง
นั่นไง
แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้รายละเอียดแบบจะเกิดอย่าง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่
นี่ไง
นี่เอาไปเลยอ่ะเนี่ยอ่ะดวงชะตาเนี่ย
เอ อนี่ ไม่เจอนี่นะฮะขอบคุณ
ไปอ่านเอง
อาจารย์
ครับ
นะเออ
เอาไปอ่านดูในนี้จะบอกหมดเลยเขาเขียนเป็นวันที่นะว่าวันที่จะเป็นไง
วันที่ไร
ฮะ
จริง
อ๋อนี่หนูก็รู้ว่าโอเคสมมติวัน
เจาะลึกเป็นรายวันเลย
ๆเป็นรายวันสามร้อยหกสิบห้าวัน
นี้หนูจะไปติดต่อเจรจาอะไร
ดีไหมวันนี้จะติดต่อดีหรือไม่ดีบอกเลยทุกวัน
เออ
อ๋อเป็นรายวันอ๋อนี่ไงนี่ไงเออใช่ใช่ใช่
อันนี้เลิศอยู่เอออันนี้ จริงๆครับเอาอย่างนี้ดีกว่าครับบางคนที่เมื่อกี้ฟังไปแล้วราศีที่บอกโอ้โห
หาตามร้านสะดวกซื้อ
ไม่รุ่งร่วงไม่ชีวิตแบบจะเป็นยังไงอะไรยังไง
โอ้มีไหมอันไหน
ข้อที่หนึ่งคนที่ดวงชะตาดีเนี่ยก็อย่านอนรอ
ไหมคะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ดวงดีเหมือนฝนที่ตกแล้วเราอยากได้น้ำฝนเราก็ต้องลองน้ำฝน
ค่ะ
ครับ
ก็ขยันให้เต็มที่ดวงชะตาดีก็อย่าประมาท
อือฮึ
อืม
รวมถึงอะไรที่อยากจะทำก็อย่าเพิ่งทำเดี๋ยวให้เข้าพฤษภาไปก่อนเพราะดีไม่ดีโลภอยากได้พอเซ็นสัญญาถึกมีปัญหาไอ้ที่ควรจะได้ไม่ได้สงกรานต์ปีนี้อยากให้พี่น้องคนไทยเข้าวัดทำบุญและตั้งดวงจิตอุทิศบุญให้พญานาค
จริงๆ เออ
อือฮึ
และขอให้พญานาคโปรยปลายฝนลงมาสู่เมืองไทยหลัง
อ่ะ
อือฮึ
สงกรานต์ฝนตกทั้งประเทศไทย
นี
โอ้สาธุ
อย่างนี้เป็นต้น นี่เป็นมงคล
่
แต่ไม่ใช่น้ำท่วมอีกนะไม่ใช่เทย่าลงมาอีกนะ
ไม่ท่วมไม่ท่วม
ไม่ท่วมนะฮะ
ขอไม่ท่วมแต่ขอน้ำไม่ขาด
เออ
แหมน้ำขาดก็ว่าน้ำมาก็บ่นอืม
จริง จริง เอาอย่างนี้
อืม ขอให้มีละ
ชวนคนไปทำบุญซะหน่อยครับ
เอออาจารย์สงกรานต์นี้ค่ะ
ก็สงกรานต์ปีนี้ผมอยากให้ทำบุญวัดใกล้บ้านตัวเองนะครับที่สำคัญคือขอขมานกรรมต่อพ่อต่อแม่ทุกคนเคยล่วงเกินจับจ้วงล่วงเกินพ่อแม่บิดามารดารวมถึงเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินบางคนไปล่วงเกินท่านน่ะถ้าเกิดพ่อแม่ตายไปแล้วก็ทำบุญอุทิศให้เขา
ค่ะ
ครับ
และที่สำคัญคนที่ถูกทำแท้งไม่เคยมีใครทำบุญให้เขาดวงวิญญาณเหล่านี้มีมากมายเขาก็บันดาลให้เกิดความรุ่มร้อนในประเทศก็
โอ้ใช่ เด็กน้อย
อืม
อุทิศบุญให้ดวงวิญญาณเด็กที่ถูกทำแท้งด้วย
อืม จะได้เป็นเรื่องราวดีๆต้อนรับปีใหม่ไทย
อืม เป็นเรื่องราวดี ครับ
และที่สำคัญเมาอย่าขับอย่าประมาท
กัน ใช
ครับโอ
สงกรานต์ทุกปีคนตายเยอะทุกปีปีนี้นะลองนึกมาขอบุญพญานาคเออพญานาคข้าพเจ้าจะไปทำบุญและอุทิศบุญให้ท่านขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย
่ อ่า
อ่า
อาจจะ
แล้ว
โอเค
ปลอดภัยปีนี้
ก็ตัวเองก็อย่าประมาทด้วย
อย่าประมาทครับ
ใช่
อืมนะคะ
วันนี้ฮะพอสมควรกับอาจารย์ลักษณ์เลยค่ะที่เจ้าการเอามานี่นี่คือของสะสมของอาจารย์ฮะจริงๆฮะ
ค่ะ
ครับ
นี่คือแค่ไม่ถึงไม่ถึงส่วนหนึ่งอ่ะ
ใช่
<chuckles>
นี่คือนิดหนึ่งของเขา
ของอาจารย์
ขอบคุณอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
แหมคิวอาจารย์นี่ยากยิ่งกว่าณเดชน์คู่กรรมอีกนะฮะ
<chuckles>
แหมยากจริงๆขอบคุณ
แต่วันนี้เราได้รับความรู้นะแล้วก็เราเองจะได้ตั้งใจว่าจะไปทำบุญต้อนรับปีใหม่ไทยกัน
จริงๆครับ อ่ะกลับมาพบกันใหม่วันจันทร์วันหยุดนี้ฮะ
มอบให้ฟรี
ครับ
ขับรถออกต่างจังหวัดวันนี้ ขับรถออกต่างจังหวัดกันเยอะแล้วขับใจเย็นๆนะฮะ
ค่ะ อืม
เราขับช้าหน่อยจะได้เจอหน้าครอบครัวอยู่ครบ
อืม
หรือจะทำให้เทศกาลแห่งความสุขเป็นเทศกาลแห่งความเศร้าคุณเลือกได้ด้วยตัวคุณเองเจอกันใหม่วันจันทร์ครับรายการเราไม่หยุดนะฮะรายการเรามีปกตินะวันจันทร์วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ